เชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยพอใช้แล้วเนี่ยก็ต้องเจอปัญหามากมายเลยนะพอทาไปแล้วอุ้ยหน้ามันมันหน้ามันเยิ้มรวมถึงเนี่ยอุดตันรูขุมขนทำให้เกิดสิวอุดตันอีกนะทำให้เครื่องสำอางที่เราแต่งออกจากบ้านไปสวย ๆ พังอะแต่นะคะวันนี้นะคะมายมีผลิตภัณฑ์นะคะครีมกันแดดตัวใหม่ที่มายใช้แล้วแบบว้าวมากๆและมายชอบมากๆตัวนั้นก็คือ Hello สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซัมเมอร์หน้าร้อนมิวเข้าสู่ซัมเมอร์แบบนี้นะคะ ทุกคนก็ต้องมองหาผลิตภัณฑ์ที่แบบต้องพกติดตัวใส่กระเป๋าแน่นอน เพื่อที่เราจะต้องเตรียมตัวออกไปสู้กับแดดนะคะ นั่นก็คือเจ้าตัวครีมกันแดดนั่นเองนะคะเชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยพอใช้แล้วเนี่ยก็ต้องเจอปัญหามากมายเลยนะพอทาไปแล้วอุ้ยหน้ามันมันหน้ามันเยิ้มรวมถึงเนี่ยอุดตันรูขุมขนทำให้เกิดสิวอุดตันอีกนะทำให้เครื่องสำอางที่เราแต่งออกจากบ้านไปสวยๆพังอ่ะเข้าใจไหมมันก็พัง drop เนี่ยโดนเหงื่อเนี่ยเครื่องสำอางก็จะไหลด้วย แต่นะคะวันนี้นะคะมายมีผลิตภัณฑ์นะคะครีมกันแดดตัวใหม่ที่มายใช้แล้วแบบว้าวมากๆและมายชอบมากๆทุกวันนี้มายก็ใช้แล้วมายก็แบบว่าคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวจะใช้แล้วแบบไปเที่ยวทะเลถ่ายรูปชิคๆสวยๆเลยตัวนั้นก็คือ นี่เลยค่ะ Clearnose นะคะ UV Sun Serum นะคะ Clearnose นะคะเขาออกครีมกันแดดแบบซองมาแล้วนะจ๊ะมีขายที่7-Eleven ทุกสาขาเลยซื้อง่ายมากๆเลยนะคะ และเจ้าตัว Clearnose ตัวนี้นะคะเขามีส่วนผสมสารสกัดผิวแพ้ง่ายเนี่ยต้องชอบ และที่สำคัญเขาเนี่ยเคลมว่าปกป้องบางเบาไม่มัน แล้วก็กันน้ำด้วยโอ้โหครบสูตรมากเลย สารสกัดของเขานะคะ มีส่วนผสมจากเซรั่ม 5 ชนิดด้วยกัน และยังมีส่วนผสมของว่านหางจระเข้ด้วย และก็มีกรดอะมิโนนะคะ 15 ชนิดด้วยกันนะคะเหมาะสำหรับผิวแพ้ง่ายใช้ได้เลย เจ้าตัว Clearnose ตัวนี้นะคะเขามี SPF 50 PA บวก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 โอ้โหคือแบบคุ้มมากๆเลยนะคะ คือกันแดดเอาอยู่หมัดแน่นอนเลยค่ะแหมพูดมาเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวมายจะบีบเนื้อเซรั่มให้ดู โอ้คือแบบเนื้อครีมแบบเยอะมากๆเลย มันบางเบามาก เดี๋ยวมายจะเกลี่ยครีมให้ดูนะคะ นี่เลยโอ้โหนี่นะคะ เนื้อครีมของเขาอุ้ยมันรู้สึกเบาสบายผิวมากๆเลยนะคะ ระหว่างที่มายเขี่ยเนี่ยมันไม่เหนียวเหนอะหนะมันเป็นแบบเนื้อครีมเหมือนน้ำเห็นไหมคะ เนื้อครีมคือแบบดีมากๆเลยเดี๋ยวหลังจากดูเนื้อครีมแล้วนะคะ เดี๋ยวมายจะทาที่หน้าให้ดูค่ะ ตอนนี้นะคะมายแต่งหน้าแล้วนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะมันทาทับหลังแต่งหน้าได้ เดี๋ยวมายจะทาหลังแต่งหน้าให้ดูเลยค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวมายจะทาครีมกันแดดลงไปเลย ครีมนี่แบบหอมมากเลยอะค่ะกลิ่นธรรมชาติมากเลยนะคะ แล้วนี่ก็มายจะแบบค่อยๆเกลี่ยนะคะ เนื้อครีมเนี่ยมายรู้สึกได้เลยนะคะ ว่ามันบางเบามากๆ และซึมเร็วมันไม่อุดตันรูขุมขนเนอะแล้วก็ควบคุมความมันได้ ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคือง ไม่ทำให้สิวอุดตันนะคะ ที่สำคัญเนี่ยเขาปกป้องจากแดดเนี่ยโอ้โห ครีมเนี่ยคือดีมาก ให้ดูครึ่งหน้าก่อนนะคะ เพื่อให้ดู before after เนอะโอ้โหแบบเนื้อครีมมันซึมเห็นไหมมันซึมไวมากๆแล้วมายรู้สึกว่ามันแบบบางเบานะคะ แบบโล่งเหมือนไม่ได้ทาครีมกันแดดเลยหน้ามันไม่ค่อยมันเลยเนอะปกติเราทาครีมกันแดดมันจะแบบมันๆเบาๆแต่ตรงนี้ทาแล้วแบบหน้ามันไม่มันแล้วก็กลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ บางเบามากๆเลยนะ ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ ใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลยอ่ะข้างนี้คือครึ่งที่มายังไม่ได้ทาครีมกันแดดมันจะรู้สึกค่อนข้างหนักๆผิวนิดนึง แต่ข้างนี้ทาครีมกันแดดแล้วรู้สึกเบาสบายผิวมากเดี๋ยวมาทางนี้มาจะทาทางหน้านะคะ หลังจากที่มายทาครีมกันแดดทั้งหน้าเสร็จแล้วนะคะ เราจะออกไปข้างนอกกันนะคะ ถ่ายรูปสวยๆกันไปสวยสู้ท้าแดดกันนะคะ แล้วจะมาดูกันว่าเจ้าตัว Clearnose นะคะ UV Serum ตัวนี้นะคะ เขาจะปกป้องบางเบา และควบคุมความมันเนี่ยอยู่ได้นานแค่ไหนเนาะดูซิว่ามันจะกันน้ำกันเหงื่อได้ดีด้วยหรือเปล่าเสร็จแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะออกไปถ่ายรูปเช็คอินไปเที่ยวข้างนอกกัน Let's go เป็นยังไงบ้างคะครีมกันแดด เดี๋ยวมาจะให้ทุกคนมองก่อนนะ แล้วมาจะบอกความรู้สึกว่าเป็นยังไง หน้ามันเยิ้มขึ้นไหมคะ คุมความมันอยู่ไหม ผิวหน้าดู drop ลงหรือเปล่า พอทุกคนดูแล้วคราวนี้มาจะบอกความรู้สึกมากนะคะ หลังจากที่มายนะคะ ได้ออกไปข้างนอกและกลับมานะคะ ระหว่างวันมายมีความรู้สึกเลยค่ะว่าเฮ้ยหน้าเราเนี่ยมันรู้สึกบางเบา แล้วก็ไม่มันไม่เยิ้มเนี่ยระหว่างที่มายใส่แมสเนี่ยก็รู้สึกว่าคือมันไม่เยิ้มไม่ติดแมสด้วยนะ สบายผิวมากๆเลย รู้สึกเหมือนเราไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้ทาครีมกันแดดที่มันแบบหนาๆเตอะๆพูดก็ต้องเยอะต้องแยะแล้วเนาะคุณมายค่ะทำไมไม่บอกราคาสักทีราคาเท่าไหร่ ราคาแค่ 49 บาทเท่านั้นเองค่ะคือแบบถูกมากๆเลยนะคะ แล้วก็หาซื้อง่ายด้วยนะคะ ที่ 7-Eleven ทุกสาขาเลยนะคะ ซัมเมอร์แบบนี้นะคะ เลือก Clearnose UV Sun Serum สิคะ ใช้แล้วรักใช้แล้วปังรับรองว่าปกป้องบางเบาคุมมันเอาอยู่จ้า